ช่วงนี้แม่ท้องท่านไหนมีอาการท้องแข็งบ่อย ห้ามพลาด อาการนี้ปกติหรือว่าอันตราย มาดูกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ปกติคุณแม่ที่มีอาการท้องแข็งบ่อย จะพบในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ ซึ่งอาการท้องแข็งเมื่อเอามือจับดู จะรู้สึกได้ว่ามีก้อนตึงๆสลับกันเป็นระยะ จะมีอาการเป็นๆหายๆ จึงมักสร้างความกังวลใจให้แม่ท้องใช่ไหมคะ วันนี้เรามาดูกันว่าท้องแข็งบ่อยบอกอะไรได้บ้าง หนึ่ง บอกว่ามดลูกบีบตัว อาการท้องแข็งจากมดลูกบีบตัว สังเกตได้จากที่ท้องของคุณแม่จะแข็งโป๊กทั้งหมด ไม่แข็งเป็นบางบริเวณ มีอาการปวดท้องคล้ายปวดประจำเดือนร่วมด้วย สามารถแบ่งได้เป็นสองแบบ คือ หนึ่ง ท้องแข็งของแท้ หรือว่ามดลูกบีบตัวก่อนกำหนด มักพบในช่วงอายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์ ถือเป็นช่วงที่ลูกจะดิ้นมากที่สุด จึงกระตุ้นมดลูกให้เกิดการบีบตัวบ่อยขึ้น หากผ่านช่วงอายุครรภ์ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ สัปดาห์ไปได้ อาการท้องแข็งก็จะลดลง แต่ถ้าหากท้องแข็งบ่อยและมีอาการเจ็บท้อง เจ็บต่อเนื่องยาวนานเกินหลายสิบนาที ควรปรึกษาคุณหมอนะคะ เพราะว่าอาจส่งผลให้มีอาการเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดตามมาได้ค่ะ สอง ท้องแข็งธรรมชาติ เป็นอาการท้องแข็งจากการบีบตัวของมดลูก ลักษณะการแข็งแบบนิดๆหน่อยๆ ซึ่งอาการท้องแข็งแบบเป็นๆหายๆ เป็นภาวะปกติของมดลูกที่อาจมีการบีบตัวได้เล็กน้อยระหว่างวันค่ะ สอง บอกว่าลูกดิ้น สังเกตได้จากลักษณะท้องที่แข็งเป็นบางบริเวณ มีความนิ่มปะปนอยู่ด้วย ท้องแข็งแบบนี้เกิดจากลูกในท้องดิ้นหรือว่าโก่งตัวจากอวัยวะต่างๆ เช่น ไหล่ ศอก เข่า ที่สามารถนูนไปได้ทั่ว หากท้องแข็งแบบนี้ไม่มีอันตรายค่ะ สาม บอกว่าแม่กินอิ่มเกินไปแล้ว ความจุช่องท้องของคุณแม่มีพื้นที่จำกัด จากมดลูกที่โตขึ้นจึงทำให้ไปแย่งพื้นที่อวัยวะอื่นๆในช่องท้อง ส่งผลให้ตอนที่คุณแม่กินอาหารเข้าไปมากๆ หรือว่าทานอาหารที่มีแก๊สมาก ทำให้เกิดการแน่นจนเกิดอาการท้องแข็งนั่นเองค่ะ หากมีอาการแน่นจนหายใจไม่ออก ต้องนั่งพักยืดตัวให้อาการดีขึ้นนะคะ สี่ ท้องแข็งจากปัจจัยอื่นๆ สาเหตุอื่นๆของอาการท้องแข็งนั้นมีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่มีสุขภาพไม่แข็งแรง เช่น เบาหวาน ความดันสูง มดลูกมีโครงสร้างผิดปกติ มีเนื้องอกหรือว่ามีความเครียดขณะตั้งครรภ์ ทำงานหนักและพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่ากลั้นปัสสาวะบ่อย หรือว่าเกิดจากครรภ์แฝด เด็กตัวใหญ่ มีน้ำคร่ำมาก ก็เป็นสาเหตุของการท้องแข็งได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นหากมีอาการท้องแข็งต้องเช็คตัวเองนะคะ ว่าเกิดจากมดลูกบีบตัว ลูกดิ้น กินอิ่มเกินไป หรือว่าเพราะเหตุผลอื่นๆ เพราะถ้าหากมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น ท้องแข็งบ่อย ท้องแข็งนาน ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ อย่าปล่อยให้ท้องแข็งนาน เพราะทุกอาการบอกความเปลี่ยนแปลง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร